หลังจากที่เงียบเหงามาห้าคนนะคะ ก็มีสมาชิกมาเพิ่มก็คืออีปิงค่ะ
ก็ได้อ่ะ ไม่ใช่
วันนี้งดหา
ฮะ
วันนี้งดหา
วันนี้ชีงดหาผัวนะคะ ไม่ featuring ค่ะ วันนี้ไม่ featuring
หัวเราะอย่างเงี้ย
ปิ๊งทักทายทักทายเพื่อนหน่อย
สวัสดีค่ะ
วันนี้งด featuring ค่ะ
นี่ก็ featuring ค่ะ ฟังผู้ดีเล่นเกมให้เล่นเกม เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินหมูกระทะ
เนี่ยอะไรอะไรก็กินแต่หมูกระทะคนอิสลามมันกินได้ไหม
ชาบูว่า
เนี่ยมันเป็นเพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนอะไรก็ไม่รู้อะไรอะไรว่างกินเหล้าหมูทะ มันใช่เรื่องปะถามจริง ถามจริงจากใจมันใช่เรื่องปะอิสลามก็กินเหล้ากินเบียร์อะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมแล้วหมูเราก็กินไม่ได้เพื่อนกันนะมันดูตรงเนี้ยแหละจริง
น่าสงสาร
ๆคนนี้น่าสงสารคนหนึ่งที่เธอไม่เคยนึกถึง
ฟ้าร้องเพลงนี้ฟ้าร้องเพลงนี้
ไม่เสียงรู้ว่าเสียงดี
โอ้โหอีดอก
เป็นไงทำหน้านั้นหน่อยดิ
อันไหนวะที่ซิมถ่ายที่บอกว่ามันหมุนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ที่มันทำหน้าอย่างเงี้ย
ตอนไหนอะ
ไอ้เจอเคยเห็นป่ะ
ไม่ได้
เออแล้วก็หมุนหน้าอ่ะเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิเอาถ่ายถ่าย
จำไม่ได้จำไม่ได้แล้วอะ
หน้าอย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างนี้
จำไม่ได้อะ
แล้วมึงก็หมุนหน้าแล้วหมุนหน้าแล้วก็กลับมา
โอ้
ได้หนึ่งแสนอะ
โอ้โหหนึ่งแสนนี่ดู ได้หนึ่งแสนดีใจมาก กูได้ตั้งสามแสนยังไม่พูดเลย
มานี่กูจะให้สี่แสนกูจะเอา
แปดแสนนะกูได้ไปแปดแสน
กูจะเอาสี่แสนเลยอีสัตว์
โอ้
ก็มึงอ่ะก็มึงเล่นจนเซียนแล้วกูอ่ะไม่ค่อยได้เล่นกูเล่นแค่นี้กูก็ดีเลยอีเหี้ย
อ่ะดูอ่ะดูมันเล่นดูมันเล่นดูความ
ได้แปดแสนยังไม่พูดเลย
เต่าอ่ะกูได้แปดแสนยังไม่พูดเลยนี่นี่ไม่ได้พูดนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้แอบแบลเลยเนี่ย
ใครจะเป็นเหมือนมึงเลยอีสัตว์
ได้แสนสองดีใจมาก
เงินหมดไวชิบหายเลยเฮียเมื่อวานไปเดินอะมอ
โอ้อีสัตว์เงินหมดไวชิบหายเลยอย่างกับเบี้ยเลยนะ
ไอ้เหี้ยหกร้อยในกระเป๋ากูรู้สึกว่าตอนนี้มีไม่พอ
เมื่อวานก็ไปเดินตลาดนัดกับใบเตย ได้เสื้อมาสองตัว
ความจริงของใจ
ไปเอาแล้วไม่ไปแล้ว
เออกูไม่ไปแล้วอีสัตว์
ไปไปอยากได้เสื้อ
กสิกรไทย
เผื่อเจอ
ตังกูไม่ชอบคำว่ากสิกรไทยมันเหมือนมันเกษตรอะเกษตรกร
ว่าเสียดายชุดนั้นน่ะอยากได้
ไม่ให้เอาตั้งแต่ทีแรกก็ไม่เอา
เตยมึงมึงมึงเลิกฟังเพลงแล้วเหรอ ทำไมมึงเลิกฟังอ่ะ
กูฟังเป็นเพื่อนมา
ไม่ฟังไง อีบีบอก
อย่าไปเรียกกูว่าอีตาลได้ไหมกูชื่อลูกตาลสวยๆ
ก็กลุ่มเรามันต้องมีสุยาอีซิมอีตาลอีป้ายอีฟ้าอีต้นเตยอีใบเตยอีสปริง
ชื่อสองพยางค์อ่ะรู้จักปะ
สามพยางค์อีสัตว์
ไออีปิงแล้วก็
ไม่เราเปลี่ยนดีกว่าว่ากลุ่มเราต้องมีชื่อสามพยางค์
เออ
<laughs> เอาขึ้นต้นด้วย E
อีลูกตาล
E ซอฟ้า
อีซิมมี่อีซอฟาอีต้นเตย
บอกว่าซิมโบ เออซิม
โอ้ยเจ็บ
คราวนี้เราเลื่อนลำดับมาสองแสนสี่
เพิ่มมาแสนหนึ่งจบปะเมื่อกี้แสนสี่
เออมาแสน พ่อมาหมื่นแสนสอง
แสนสี่
เมื่อกี้ได้แสนสองอะไรกับกูนี่
สองสองแสนสี่
I'm sorry I'm late.
เนี่ยกูไม่ชอบทำไมมันแปลกๆวะมึงลองมองดิเห็นว่าหน้ามึงจะแปลกๆมันจะมองกล้องไม่ถูกว่ากล้องมันอยู่ตรงเนี้ย มันจะตาเหล่ๆเห็นนะ
จริงเหรอกล้อง เออ
เวลาถ่ายก็ต้องแบบ
อย่านะไอ้กลุ่มกลุ่มกูไม่ได้นะ
อุ้ยแต่มาถ่ายตาม
social network เต็มไปหมดเลยนะโอเควันหลังอีดอกเอานี่มาเลย จอเบลเลอร์อะจอใหญ่ๆอะ
เอ้ยไอจอเนี่ย
ต่อไป
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไอแอปเปิลอะ
หนังกลางแปลง
เอ้ยไม่ใช่
ไอแม็ก
ไอแม็กอะจอเบลเลอร์
อุ้ยเอาหนังกลางแปลงมาเลยดีกว่า
มูวี่มูวี่อะไรนะ
หมกหมกอะไรนะ
มูวี่มูวี่สามร้อยหกสิบองศา
โอ้โหดูสำเนียง
มันนอกนะปิง
กลุ่มเรามีทุกภาษาจ้า
โอปอทรายนี่มันซึมเศร้าไปในหัวมึงยัง
แล้วก็มีอะไรอีก
สนุกจัง
เนี่ยมูวี่สามร้อยหกสิบองศาแค่นั้นแหละ
สำหรับโอสิบองศา
จะไปทำอะไรถ่ายหนังหน้าตัวเองทำไม
ฮะเมื่อวานมึงไปเซ็นทรัลมาเหรอ
อะไรเป็นมอ
แสดงว่ามึงเจอคนผิดแล้วแหละ มึงเจอใคร มึงเจอกูหรือเปล่า
เจอควยเลยล่ะ ปิงก็ถามกูว่าธนาคารกสิกรไทยอยู่ไหน
ทำไมอ่ะ
กูก็นึกว่าเซ็นทรัลกูบอกอยู่ชั้นสองมั้ง
โอ้โหกูลงมาชั้นสองเขาบอกอยู่ชั้นห้าลูกอีชิบหาย
ก็มึงไม่บอกว่ามึงอยู่ไหน
มึงบอกกูเซ็นทรัลไม่ใช่เหรอ
กูบอกอยู่เดอะมอลล์
เซ็นทรัล
อยู่เดอะว่ะกูบอกแล้วอยู่
โอ้ตอนนั้นกูกำลังนั่งมอไซค์อยู่ <laughs> นี่นี่ผัก
เมื่อวานที่ชาร์จ ดี บี เอ ไอโฟนพัง
ห้องเราอ่ะที่จะไปเที่ยววันอังวันอังคารอ่ะ
วันอังคารที่เจ็ดอ่ะ ทำไม
เราร่วมกับ
ห้าหกโมง
โอ
เช็ค้ชื่อหกโมงครึ่งขึ้นเลยหกโมงสี่สิบห้า
ย
ห้องเราด้วย
ห้องเก้าเก้าคน
เก้าเก้าคน
แต่ห้องเรานั่งด้วยกันหมด
เอ้ยไม่เป็นไรห้องเก้าไม่เป็นไร ไม่ได้งาน
บอกว่าเจ็ดโมงเขาออก
จะทันไหมเนี่ย
ไม่เชื่อหรอก มันมั่ว
อาจารย์ที่ไปกับเราสามคน อาจารย์เราสองคนแล้วก็อาจารย์วัติกร
อ๋อเออเฮ้ยห้องเราอ่ะนั่งกับห้องเก้านะอีกเก้าคนใช่ปะแล้วก็กูอ่ะสามคนประจำรถกูมีอาจารย์วัติกรแล้วก็อาจารย์ประจำชั้นเราอีกสองคน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนรถเรารถเราจะไม่เปิดเพลงนะรถเราจะท่องทำนองสนอ
ขยันกัน ห้องห้องเราห้องเราจะนั่งสมาธิกันบนห้อง นั่งสมาธิกันบนรถนะคะ ไปเที่ยว
เมื่อวานกูท่องจนหลานกูแบบ
แบบรำอย่างเงี้ยรำ
อะไรนะ
ร้านกับมึงนี่อยู่ด้วยกันได้จริง
แม่ไม่รู้เหรอเป็นลูกเหรอ
นาที
ทำอะไร ขอยืมถ่ายรูปหน่อย